สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ตามีสิพา พามาแลง เลิกงานแล้วตามีสิ พามาเบิ่ง แปลงนา แปลงนาของตามี เป็น นายุคใหม่เป็นนาหยอดนี่ล่ะแปลงเก่านี่ล่ะพี่น้อง ที่เห็น ฮอยตัดกันเป็น เฮาจะเอาหญ้าแบบ แบบบ่ได้ บ่ได้แล่นล่องหมายถึงตัดหญ้าตัดเขา อันนี้ อยากเห็นให้เห็นข้อแตกต่างนำ กับ หญ้ามันขึ้นเร็ว ก็เลยเฮ็ดแบบนั้นลองเบิ่งอันใดจะประหยัด อันนี้คือเขาตะวีได้ ได้เดือนเดือน เดือนครึ่งแล้วนี่ อ่าวันที่สิบ ห้าสิบหกเดือนหน้าก็เต็มเต็มสองเดือนแล้ว อันนี้คือเฮา เก็บหญ้า เก็บหญ้า ตอนแรก ตอนแรกเก็บหญ้าประมาณนี้ ประมาณนี้ จะ คันมันหลายอีหลีเฮาก็เก็บรอบสองก็ได้ เก็บรอบสองก็ได้ถ้ามันขึ้นบ่หลายเฮาก็บ่ได้เก็บอีก บ่ได้เก็บอีก ที่เห็นไกลๆนี่ก็เป็นผักปอดนาก็บ่มีปัญหา หากให้เบิ่งนี่เพราะว่าหน้าแต่มีเป็นหน้าที่บ่ฉีดยาฆ่าหญ้า ที่บ่ได้เน้นเรื่องปุ๋ย บ่ได้เน้นเรื่องปุ๋ย ปีนี้คิดว่าจะใส่ปุ๋ยประหยัดลงไปอีก หน้าปีปีที่แล้ว ใส่ปุ๋ยอยู่ที่ สองร้อยบาทปุ๋ยยูเรียมามามาใส่ตอนแรกๆ ปีนี้ว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง ท่านได้ใส่ปุ๋ยแต่ว่าเฮา ลงอ่าฉี่ข้วยฉี่ข้วยไปประมาณ สิบสอบเพราะว่าสั่งฉี่ข้วยมา สั่งฉี่ข้วยมาสี่สิบสอบ กะว่าสิใส่ที่หลังกะว่าสิใส่ตอน ตอนหลังเบิ่งเบิ่งก่อนว่าสิใส่ช่วงใดประมาณ อาจจะสองเดือนจังสิใส่ก็แล้วแต่ โตสิเห็นไกลๆนั่นก็คือ เป็น เฮาเอาหญ้าบ่ ท่านกับอยากลองเบิ่งว่า อันใดสิประหยัดแบบตัดหญ้า แบบตัดหญ้ากับแบบเอาหญ้าแบบนี้อันใดจะประหยัดกว่ากัน ล็อกนี้แต่มีดำ ดำให้เห็นข้อแตกต่างก็คือว่าดำนี่ มันจะ ประหยัดอีกแบบหนึ่ง แบบใด นี่แต่มีสีดำนี่ก็คือกากาหมายถึงกาเขาเขาเขา พอปลูกอันเดียวกัน ท่านเขาอันเดียวกันกับหน้าหยอด เราเพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดกาไว้ อยากทดลอง อยากทดลองซื่อๆพี่น้อง ตัวนี้ หน้าหยอดเฮานี่อยากเห็นข้อแตกต่างจาก จาก งาอื่นๆ ก็คือ หนึ่ง ที่เขาใส่อยู่เดี๋ยวนี้ใส่ข้าวปลูก ข้าวปลูกคือข้าวปลูกหกกิโลกรัมต่อไร่ได้พี่น้องนี่ นี่คือข้าวปลูกหกกิโลกรัมต่อไร่ หกกิโลกรัมต่อไร่ แล้วปุ๋ยนี่ปีนี้คิดว่า ปุ๋ยเคมีนี่ บ่อยากใส่แต่ว่าสิขีดแบบไหน เดี๋ยว มาเบิ่งอีกทีหนึ่งแต่ว่า ว่างว่างว่างเป่าไว้แล้วจะฉีดเอา จะฉีดเอา จะฉีดน้ำมักเอานี่น้ำมักเฮ็ดน้ำมักไว้แล้วจะฉีดน้ำมักเอาแต่คิดว่าให้มันขึ้นอีกจัก ห้าหกมื้อหรืออาทิตย์สองอาทิตย์ อีกเบิ่งอีกทีหนึ่งเพราะว่าเฮาสิได้เอาน้ำออก ซ้ำใดเพราะว่าช่วงนี้มันจะช่วงที่ฝนบ่ อันนี้ฝนตก เขาก็จะรอเบิ่งอีกจักน้อยหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกดู ฝนตกดูพี่น้อง อันนี้จะเปรียบเทียบปีที่แล้ว ใส่ปุ๋ยชายูเรีย ชาผิวตอนแรกชาหน้าไร ถือถือสองกิโลกรัมต่อไร่พี่น้องสองกิโลกรัมต่อไร่ ปีนี้คิดว่าจะให้ประหยัดก็นั่นแต่ปีที่แล้วหน้าปีสามีได้ อ่าแปด แปดร้อยกิโลหมายถึงตั้งเป้าไว้ที่เก้า เก้าเก้าร้อย เก้าร้อยต่อ ต่อไร่ เก้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่แต่ได้ แปดร้อยกว่าก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็นไปได้ บางพี่น้อง มีหอดนกไหม อ่ามันว่าหลีอยู่ไหนพูน พูนนะพี่น้อง นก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  ถ้ามีที่ลงไปไล่นกล่องมันก็ได้ <laughs> พี่น้องนี่ก็เห็นขอแตกต่างว่าหนึ่งละประหยัดปุ๋ยสองประหยัด อ่าข้าวปลูกเดี๋ยวจะว่าเปรียบเทียบให้เบิ่งอีกทีนึงอันนี้เมื่อเมื่อนี้มาเบิ่งเบาๆเทียบให้ฟังซื่อๆสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ เอาไว้แค่นี้ เอาไว้แค่นี้ กะ เดี๋ยวคลิปหน้าจังพอกันไหมเดี๋ยวจะมาเว้าให้ฟังเปรียบเทียบให้ฟังพี่น้องเปรียบเทียบให้ฟัง